วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กระผมอาตมภาพมีกิจวัตรเหมือนเดิม คือเดินทางไปร่วมทำวัดเช้ากับบรรดาผู้เข้ารับการฝึกซ้อมอบรมเพื่อสอบเป็นพระอุปัชฌาย์ประจำปี 2568 ซึ่งหลวงพ่อเจ้าคุณแย้มพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรด็อกเตอร์เจ้าคณะภาค 14 แม้ว่าจะเป็นหวัดจนเสียงเพี้ยนก็ยังอุตส่าห์ลงมานำทำวัดอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าวันนี้เมื่อกระผมอาตมภาพฉันเช้าเสร็จแล้ว ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาต่อที่ประชุมและแจ้งกับทุกท่านที่เข้าอบรมว่า หลังจากชั่วโมงแรกแล้วกระผมอาตมภาพก็ต้องขอตัว เพื่อเดินทางไปยังวัดสารพันท้ายนรสิงห์หมู่ที่ 3 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคล 72 ปี พระครูสาครสิทธิวิมล หรือที่พวกกระผมอาตมภาพเรียกกันว่าป๋าหล่อ ครั้นได้เวลาพระเดชพระคุณพระราชวชิระสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมหรือที่พวกกระผมอาตมภาพเรียกกันด้วยความคุ้นเคยว่าหลวงพ่อเจ้าคุณแก้ว เนื่องเพราะว่าเรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ ปริญญาตรีสาขาพระพุทธศาสนา และปริญญาโทสาขาการจัดการเชิงพุทธ ท่านมาบรรยายเรื่องเขตของพระอุปัชฌาย์ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นบุคคลทั่วไปก็จะไม่เข้าใจว่าพระอุปัชฌาย์นั้นมีเขตด้วยหรือ พระอุปัชฌาย์นั้นจะมีหน้าที่บวชให้แก่กุลบุตรในเขตของตนตามตราตั้ง อย่างเช่นว่าเป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด หรือว่าเป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ก็บวชได้เฉพาะในเขตวัดของตนเอง ถ้าเป็นเจ้าคณะตำบลก็บวชได้เฉพาะในเขตตำบลของตนเอง เป็นเจ้าคณะอำเภอบวชได้เฉพาะในเขตอำเภอของตนเอง เป็นเจ้าคณะจังหวัดบวชได้เฉพาะในเขตจังหวัดของตนเอง เป็นเจ้าคณะภาคบวชได้เฉพาะในเขตภาคของตนเอง รองเจ้าคณะตำบล รองเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะจังหวัด และรองเจ้าคณะภาค มีเขตการอุปสมบทเช่นเดียวกับผู้เป็นเจ้าคณะ เจ้าคณะใหญ่หรือที่เรียกกันว่าเจ้าคณะหนบวชได้เฉพาะในหนของตน ยกเว้นท่านที่เป็นเจ้าคณะภาคและเป็นเจ้าคณะหน เคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคอื่นหรือเจ้าคณะหนอื่นมาก่อน เมื่อถึงเวลาสามารถที่จะให้การอุปสมบทในหนเดิมของตนเองได้ กรรมการมหาเถระสมาคมสามารถให้การอุปสมบททั่วประเทศได้ กระผมอัตมภาพเคยมีปัญหาตรงที่ว่าตนเองเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วเลื่อนขึ้นมาเป็นรองเจ้าคณะอำเภอ จะต้องเข้ารับการอบรมใหม่หรือไม่ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงได้กราบเรียนท่านเจ้าคุณอาจารย์สุชาติ พระพรหมโมลีซึ่งท่านเป็นประธานในการฝึกซ้อมอบรมผู้เข้าสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ระดับประเทศทุกปีที่วัดสามพระยาวรวิหาร ท่านเจ้าคุณอาจารย์ให้การวินิจฉัยว่า สามารถขยายเขตภายใต้อำนาจการปกครองของตนเองได้เลยไม่ต้องอบรมใหม่ ยกเว้นบุคคลที่เป็นเจ้าอาวาสวัดราช แล้วเลื่อนขึ้นไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวง ให้อบรมใหม่เพื่อรับตราตั้งพระอุปัชฌาย์วิสามัญจากสมเด็จพระสังฆราช ดังนั้นในปัจจุบันนี้พระครูวิลาศกาญจนธรรมเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี จึงสามารถที่จะให้การอุปสมบทแก่กุลบุตรทั้งจังหวัดได้ถ้าหากว่ามีผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสนิมนต์ไป แต่โดยมารยาทแล้วก็คือต้องให้เจ้าอาวาสนั้นๆเป็นผู้นิมนต์ แล้วถ้าจะให้ดีก็ทำหนังสือแจ้งเจ้าคณะตำบลและเจ้าคณะอำเภอด้วย โดยนำหนังสือนิมนต์ของเจ้าอาวาสทำสำเนาประกอบไป ว่าได้รับนิมนต์มาเพื่อให้ทำการอุปสมบทในวัดนั้นวันนั้นเวลานั้น ขออนุญาตเข้าไปทำงานในพื้นที่ของท่าน ยกเว้นว่าตำบลนั้นไม่มีพระอุปัชฌาย์เลยก็แจ้งเฉพาะเจ้าคณะอำเภอเท่านั้น ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าจริยาของพระอุปัชฌาย์นั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรส่งเดช โดยเฉพาะพระอุปัชฌาย์นั้น จะต้องเป็นแบบอย่างให้แก่กุลบุตรผู้เข้าอุปสมบทกับตน โดยเฉพาะการอบรมสั่งสอน จึงต้องเป็นบุคคลที่ประพฤติตามในบาลีที่ว่ายะถาวาทีตถาการี พูดอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น ยะถาการีตถาวาทีทำอย่างไรก็ต้องพูดอย่างนั้น ไม่มีต่อหน้าและลับหลังเหมือนอย่างภาษิตที่ว่าต่อหน้ามาพลับลับหลังตะโก เมื่อฟังหลวงพ่อเจ้าคุณแก้วบรรยายเสร็จแล้วกระผมอาตมาภาพก็ขอตัวเดินทางไปยังวัดสารพันท้ายนรสิงห์ ไปถึงปรากฏว่าเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ดีมาก ก็คือให้รถเข้าไปจอดอยู่หลังพระนอนองค์ใหญ่ ในศาลาอนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อพระราชพรหมยานเลย จึงหิ้วกระเช้าและนำเอาวัตถุมงคล ซึ่งตั้งใจถวายให้กับป๋าลอเดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ไปถึงแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าผ่านผู้ใหญ่เสียก่อน ก็คือหลวงปู่พระครูโสพลสาครกิจวัดพันธุวงศ์ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 จึงเข้าไปกราบท่านเรียนถวายว่านึกว่าหลวงพ่อจะอยู่ที่วัดไร่ขิงเสียอีก ท่านบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็จะไป แล้วหลังจากนั้นก็ทำความเคารพพระครูสาครธรรมประสิทธิ์วัดหลังศาลประสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ ท่านด็อกเตอร์พระครูรีบลุกขึ้นจะให้กระผมอาตมาภาพนั่งแทนท่าน จึงได้เรียนท่านบอกว่านั่งไปเถอะกระผมอาตมาภาพขออนุญาตไปสักการะหลวงพ่อชลอของกระผมก่อน แล้วก็นำเอากระเช้าและวัตถุมงคลไปถวายให้กับท่าน จากนั้นก็มานั่งสนทนากับท่านอาจารย์มณี ก็คือพระมณีมานิโต ซึ่งเท่ากับเป็นผู้ช่วยของป๋าลอนั่นเอง ท่านอาจารย์มณีบอกว่าป๋าลอตัดสินใจกะทันหันว่าจะทำบุญสืบชะตาหลวงในงานอายุวัฒนมงคล 72 ปี ให้ผมรีบติดต่อหลวงพ่อเล็กเสียก่อน ถ้าหลวงพ่อเล็กรับปากว่าจะมาถึงจะจัดงาน ถ้าไม่รับปากก็จะไม่จัดงานครั้งนี้ ผมก็ยังบอกกับท่านว่าหลวงพ่อเล็กงานมากติดต่อกระทันหันแบบนี้อาจจะไม่ทันการ แต่ท่านก็บอกว่าติดต่อไปเถอะ แล้วกับผมอาตมาภาพก็ติดงานที่วัดไร่ขิงจริงๆ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นพี่เป็นเชื้อบวชมาจากอุโบสถวัดจันทารามท่าสุงมาด้วยกัน หัวหกก้นขวิดทำงานรับใช้หลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงมาด้วยกัน เมื่อพี่ท่านเจริญอายุวัฒนมงคลรอบใหญ่ 72 ปี จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขอตัวมาร่วมงานในครั้งนี้ สำหรับป๋าลอนั้นทุกท่านจะจำได้ง่ายมาก เพราะว่าอายุท่านก็มากกว่า6 ปีพรรษาท่านก็มากกว่า6 พรรษา ไม่เหมือนกับท่านเจ้าคุณหลวงตาวัชระชัยพระราชภาวนาพัชรยาน ซึ่งท่านเองนั้นอายุมากกว่าเกือบ2 รอบ แต่ว่าพรรษามากกว่าแค่4 พรรษาเท่านั้น เนื่องเพราะว่าท่านตัดสินใจบวชช้าไปหน่อยก็คือมาบวชตอนอายุ40แล้ว หลังจากนั้นแล้วก็ได้มาทักทายท่านเจ้าคุณองค์อาจพระราชภาวนาวชิระโกศลวัดวีระโชติธรรมารามเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงแพ่งและตุพสิงห์พระอธิการสิงห์วิสุทโธเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ แล้วหลังจากนั้นก็รับการกราบรับการทักทายจากญาติโยมตลอดจนกระทั่งพระภิกษุสงฆ์สามเณร โดยเฉพาะหลายท่านถลาเข้ามาถึงก็ควักเงินจะทำบุญเลยกระผมอาตมาภาพต้องแจ้งว่าให้ไปทำบุญกับหลวงพ่อชลอ เนื่องเพราะว่าต่อให้ทำบุญตรงนี้กับผมอาตมาภาพก็ทิ้งเอาไว้ให้กับหลวงพ่อชลออยู่ดี หลายต่อหลายท่านทำท่าเหมือนกับผิดหวัง แต่ความจริงท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่าการยึดติดตัวบุคคลนั้นไม่ใช่เรื่องดี แต่ถ้าเรายึดติดในธรรม ทำบุญให้เป็นบุญ ก็คือยึดถือการที่ปฏิบัติในทานในศีลในภาวนาแบบสายกลางทำตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนโดยไม่ได้ยึดติดในสถานที่หรือว่าตัวบุคคล จะทำให้กำลังใจของท่านนั้น สามารถที่จะปล่อยวางได้เร็วกว่าหลายเท่า เมื่อถึงเวลาทางวัดก็ได้นำเจริญพระพุทธมนต์ฉลองอายุวัฒนมงคล 72 ปีแล้วก็ถวายปัจจัยไทยธรรมกรวดน้ำรับพร หลังจากนั้นกระผมอาตมภาพก็ไปฉันเพล เสร็จแล้วพักผ่อนในห้องพักพระเถระ คุยกับเจ้าคุณหลวงตาวัชรชัย เจ้าคุณองค์อาจและตุพระสิงห์ โดยที่มีพระรุ่นน้องรุ่นลูกเข้าเข้าออกออกมากราบและจะทำบุญอีกแล้ว กระผมอาตมาภาพต้องบอกว่าให้ไปทำบุญกับหลวงพ่อชลอ จนกระทั่งเที่ยงครึ่งกับผมอาตมาภาพก็นำตุพระสิงห์ขึ้นสู่อาสนะเตรียมพิธีสืบชะตาหลวง แล้วตนเองก็ไปนิมนต์ป๋าลอให้เข้าที่ ขออนุญาตท่านในการพันสายสิญจน์สายใหญ่ซึ่งโยงมาจากซุ้มสืบชะตา พูดง่ายๆว่าเป็นสายล่อฟ้าเพื่อรับพลังจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลงมาสู่ตนเอง เหตุที่ต้องทำเช่นนั้นก็เพราะว่าอันดับแรกเลยกับผมอาตมาภาพเป็นน้องที่พี่ๆทั้งหลาย ให้ความเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งมาตั้งแต่สมัยอยู่วัดท่าสุงแล้ว โดยเฉพาะป๋าลอเมื่อถึงเวลานิมนต์ท่านนั่งท่านก็บอกว่า ไม่สามารถที่จะสู้น้องได้ก็ต้องอาศัยบารมีน้องช่วยสงเคราะห์แบบนี้เอง อีกอย่างหนึ่งก็คือป๋าลอเป็นลูกตังเกสมุทรสาคร ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงมาก่อน หลังจากนั้นจึงไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวัดท่าสุง ดังนั้นป๋าลอจึงสักยันตะก้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเอาไว้เต็มศีรษะ ไม่ใช่ว่าใครจะไปจับศีรษะป๋าลอเล่นได้ง่ายๆ จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการขอขมาครูบาอาจารย์เสียก่อน เมื่อถึงเวลาพันได้สายสิญจน์ในการสืบชะตาให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระผมอาตมาภาพก็ต้องมาทำหน้าที่จุดเทียนค่าคิงแทนป๋าลอเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะลุกมาได้ เมื่อพระพิธีสวดสืบชะตาไปจนกระทั่งพระท่านบอกว่าให้เตรียมสายสิญจน์สำหรับผูกขวัญถวายป๋าลอ แล้วก็น้ำมนต์ด้วย เนื่องเพราะว่าป๋าลอท่านไม่เคยเข้าพิธีนี้มาก่อนเลย จึงต้องมีการปัดออกแล้วก็ขณะเดียวกันก็ผูกขวัญกันสิ่งไม่ดีเข้าด้วยคาถาปัดออกก็คือนำเอาน้ำมนต์ลูบจากแขนขวาลงไปที่พานสืบชะตา3 ครั้ง หรือบางคนก็เรียกว่าพานสะเดาะเคราะห์ โดยว่าคาถาพุทธังปัจจักขามิธัมมังปัจจักขามิสังฆังปัจจักขามิ3 รอบ หลังจากนั้นก็ลูดจากแขนซ้ายลงไปที่พานสะเดาะเคราะห์ ว่าพุทธังปัจจักขามิธัมมังปัจจักขามิสังฆังปัจจักขามิ3 รอบเช่นกัน แล้วก็ลูดจากสองบ่าลงไปที่อกผ่าลงไปที่ฝ่ามือ ว่าสมุหะไนยะสมุหะนติสมุหะคโตสีมาคะตังพัทธเสมายังสมุหะนิตโพ เอวังเอหินะหลุดโมถอนพุทธคลอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหล่นหาย หลังจากนั้นก็พาดสายสิญจน์เส้นหนึ่งซึ่งเป็นตัวรับเคราะห์ทั้งหมดลงไว้ที่พานสะเดาะเคราะห์มอบให้ผู้หนึ่งผู้ใดไปลอยน้ำแทนเจ้าของก็ได้หลังจากพิธีแล้ว ส่วนกระผมอาตมาภาพก็ผูกข้อมือรับขวัญให้กับปารอจนเรียบร้อย กลับเข้าที่นั่งเสร็จสับพระท่านก็สวดสืบชะตาจบพอดีชนิดเป๊ะเวอร์จนกระทั่งหลายคนก็ส่งเสียงเฮเหมือนเดิม ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่าถ้าท่านเองได้รับการซักซ้อมแบบกระผมอาตมาภาพ ก็คือตั้งแต่อายุไม่ถึง20ฝึกมโนมยิทธิได้ก็ซ้อมกันชนิดหัวไม่วางหางไม่เว้น โดนพระท่านหลอกให้หลงทางบ้างครูบาอาจารย์หลอกจนหัวทิ่มหัวตำบ้างพรหมเทวดาท่านหลอกเอาบ้างผีหลอกเอาบ้าง จนกระทั่งในที่สุดก็รู้ว่าวางกำลังใจอย่างไรถึงจะใช่วางกำลังใจอย่างไรถึงจะไม่ใช่ ถ้าท่านทั้งหลายสามารถซักซ้อมได้เนิ่นนานขนาดนี้ก็จะเข้าใจเอง ว่าเหตุใดกระผมอาตมาภาพจึงทำอะไรเป๊ะเวอร์แบบนี้อยู่เสมอ เมื่อรับไทยธรรมจากคุณต๋องซึ่งเป็นเจ้าภาพไทยธรรมเฉพาะของกระผมอาตมภาพแล้ว ก็ได้ขอตัวกับทุกคนเดินทางกลับ โดยฝากภาระในการพรมน้ำมนต์แก่ญาติโยมทั้งหลายแก่ท่านอาจารย์บะ พระอาจารย์สิริชัยชยธรรมโมซึ่งนั่งคัดท้ายอยู่ในพิธี ท่านเองบอกว่าหลังจากที่ไปช่วยเฉลี่ยกรรมให้ก็ป่วยหนักไป4 วันตอนนี้แข็งแรงดีแล้ว แต่กระผมอาตมาภาพเองเนื่องจากพักผ่อนไม่พอจึงยังผีเข้าผีออกอยู่เสมอ เมื่อเดินทางกลับถึงที่พักแล้วจึงได้ทำการบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุน หลังจากนี้แล้วยังต้องเข้ารายการเสียงธรรมจากมหาจุฬาอาสมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้